ชาวราศีสิงห์ฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะ ดวงชะตาตั้งแต่สิบห้าถึง ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าบางคน เล็งถึง ลอตเตอรี่นะฮะหรือเงินนะฮะผมบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ย ดวงเด่นเรื่องของเงินนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะฮะเพื่อนเพื่อนมีความตั้งใจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นะครับมันเด่นมาก ฉะนั้นเพื่อนครับพอจะโฟกัสเรื่องเงินได้นะครับหรือว่าตั้งใจจะซื้อจะช็อปจะใช้อะไรคุ้มค่าต่อ รายจ่ายทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับดาวมันดีนะครับในมุมของเงินผลประโยชน์ ค้าขายนะฮะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนค้าขายค้าขายนะฮะจะเสริมเพิ่มการตลาดนะหรือว่าจะกระตุ้นยอดขายนะครับมันก็มีโอกาสสำเร็จเป็นพิเศษนะครับ อันนี้แจ๋วเลยนะฮะ แสดงว่าโอเคถ้าเรื่องของงานเรื่องของภารกิจ เรื่องของสิ่งที่อยากทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เรื่องเงินทอง หรือต่อรองเจรจาเรื่องอะไรก็ตามนะฮะดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะครับก็ถือว่าน่าพอใจ เออก็แจ่มนะ มุมดาวอย่างให้เพื่อนครับช่วงนี้การเจรจาดี ดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งเงินทองแล้วก็ได้ตำแหน่งการเจรจาสำเร็จนะครับฉะนั้นเพื่อนๆถ้าตั้งใจจะพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน คุยเรื่องผลประโยชน์ทุกชนิดทุกประเภทนะฮะ ดวงมีเกณฑ์สำเร็จสูงนะครับ จังหวะโอกาสทุกอย่างมันมาฉะนั้นก็ลุยเต็มที่ได้นะครับ แล้วก็บางทีไม่ใช่คุยกับคู่ค้าคู่เจรจาบางคนก็ไม่ได้มี ธุรกิจการค้าใช่ไหมฮะแต่ว่าจะคุยเรื่องสำคัญกับแฟนนะฮะจะตกลงเรื่องผลประโยชน์ ตกลงจะซื้อนู่นซื้อนี่อย่างทีต้องขออนุญาตนะอะไรอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะตัวนี้ ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผลประโยชน์ต่างๆก็ได้อยู่นะฮะไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนที่บ้านนะครับก็สามารถพูดคุยช่วงนี้ใช้ได้นะฮะ การโฟกัสช่วงนี้ครับดาวอาทิตย์เด่นคือชื่อเสียง เผื่อเพื่อนๆมี งานหรือกำลังทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามที่ เกี่ยวพันกับชื่อเสียงนะครับเกี่ยวพันกับงานของตัวเรานะฮะ จะมีคนชื่นชมนะครับมีคน โอเคกับเรานะฮะเวลาพูดคุยแล้วเขาเอากับเราด้วยนะครับฉะนั้นพอ คุยตกลงตรงใจถ้าสร้างงานสักอย่างหนึ่งแล้วงานนั้นก็มีชื่อเสียงงานนั้นมีคนตอบรับนะครับแสดงว่า เรื่องเงินกับงานนะฮะอุปสรรคมาตามปกตินะครับเพียงแต่ว่า เราเห็นว่ามันเด่นตรงที่ผลงานน่าจะพอใจ หรือมีความคืบหน้าใน เส้นหรือปริมาณที่เราพอใจนะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น ฉะนั้นถ้าใครที่ระยะนี้มีโอกาสทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคุยเรื่องสำคัญ หรือแม้แต่จะ มีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับแฟนนะฮะบางที ชวนแฟนไปเที่ยวหรือขอแฟนให้ช่วยเหลือหรือขอแฟน ซื้อหรือทำอะไรให้นะฮะก็ประสบผลสำเร็จนะครับในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้นะครับ มูลดาวประการครับระยะนี้คือ เรื่องของความรักนะครับดาวความรักระยะนี้เด่น ดวงแฟนเสริมนะครับอย่างที่บอกตอนแรกครับเผื่อเพื่อนๆโสดอยู่นะเออผมว่าถ้าโสดอยู่คุยกับใครที่เราชอบก็โอเคได้นะครับ หรือแม้แต่เวลาช่วงนี้นะครับเราอาจจะ ชวนแฟนไปเที่ยวชวนแฟนไปทานหรือมีกิจกรรมทำอะไรด้วยเกี่ยวกับคนที่เรารักนะฮะอยากให้แฟนทำอะไรให้ช่วงนี้พูดคุยได้นะเผื่อบางที มันมีเรื่องเรื่องคุยเรื่องสำคัญนะฮะ เราก็บอกแฟนเดี๋ยว ตอนเช้านะฮะก็บอกเดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวจะมีเรื่องคุยกันหน่อย แล้วเราก็เราค่อยคุยกันนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันหน่อยอะไรเงี้ยครับอ่า แต่ไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรนะครับ ดูน่ากลัวนะโอเคนะฮะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับความรักแล้วก็การพูดคุยนะครับ มันมีสัญญาณเตือนอย่างครับช่วงนี้นะ ระวังอารมณ์นิดนึงนะฮะ อารมณ์ช่วงนี้มันสวิงแรงหน่อย บางทีแบบมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้ง มีเหตุให้มีความขัดแย้งเล็กๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงครับกับคนรอบข้างนะฮะมันแบบขี้รำคาญช่วงนี้ตัวแล้วนะ อารมณ์จะขี้รำคาญนะฮะเบื่อเซ็งๆก็มีนะไม่ใช่ว่าดวง ดี เงินโอเคงานโอเคเนี่ยบางทีเราฝืนก็มีนะ คือมันเป็นหน้าที่อ่ะเราก็ต้องทำนำทำตามหน้าที่เขารับผิดชอบ แต่ก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆหรือมีความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าผลลัพธ์ดี แต่ระหว่างทางก่อนที่ผลลัพธ์จะได้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับก็อย่าไปซีเรียสนะครับ มุมใดประการครับในระยะนี้คือ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะอันนี้ขอเตือนนิดนึงครับช่วงนี้ระวังป่วยใครไม่สบายแต่ถ้าป่วยไม่สบายหายไวนะฮะแต่ต้องระวังเรื่องของ สุขภาพนิดนึงครับมันมีดวงแบบ ไม่ค่อยสบายนี่สบายตัวหรือมีดวงเกี่ยวกับ ติดเชื้อง่ายเวลาใครป่วยไม่สบายเราไปอยู่ใกล้ปุ๊บมันก็ติดเชื้อ อะไรแบบนี้นะครับดูแลร่างกายนะเพราะว่าการโฟกัสช่วงนี้ มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเรื่องผลประโยชน์ แล้วก็เรื่องของเงินเรื่องความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ยังมีเสน่ห์เลยนะครับเวลาคุยกับใครคนยังรู้สึกดีชอบเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ด้วยแล้วผมก็ห่วงอย่างระวัง ความรักซ้อนนะฮะที่ต้องระวังคือความรักซ้อน บางทีเราถูกจริตใครเป็นพิเศษเออเนี่ยต้องระวังนะฮะ หรือบางทีไปแบบคุยไปมาแล้วรู้สึกผูกพันใครเป็นพิเศษเออเนี่ยต้องระวังนะครับนี่คือสิ่งที่เตือนนะครับแล้วก็ เรื่องต่อมานะครับในช่วงนี้ ผมเห็นเรื่องของ ใครที่ ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากที่ผมพูดนะอ่า บางทีอยากจะไปยื่นเอกสารจะไปทำบัญชี หรือจะดูเรื่องภาษีหรือจะดูเรื่องของ การยื่นเอกสารทำสัญญาต่างๆทำนิติกรรมทำธุรกรรมทำวีซ่านะฮะ ก็สามารถทำอะไรในช่วงนี้ได้นะครับ เนี่ยฮะนั่นนอกเหนือจากที่ผมพูดนะ ผมได้ดูว่าโอเคการหยิบจับขยับขยายช่วงสัปดาห์นี้มันมีประโยชน์ เอาอะไรที่อยากทำเอามาทำในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จากนี้ไปพอได้อยู่นะครับ เลขมงคลครับมี สาม ห้า สอง เจ็ด เลขที่มีตัวโชว์คือเลขแปด สีครับเขียวขาวเหลืองแล้วก็ดำ แล้วก็สีที่เลี่ยงหรือไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีส้มวันที่ดีครับมีวันพฤหัส อังคารแล้วก็อาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัว ให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะครับ โอเคครับขอให้ มีความสุขในช่วงสัปดาห์นี้ครับมีโชคลาภด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ